ก็ขอสวัสดีกับ ท่านผู้ชม ท่านทุกคน วันนี้ลุงวัตรปาไปโดยลุงวัตร เกิดเมิน ก็ปามาในสวนลำไยของลุงวัตร ที่ลุงวัตร เพาะเห็ดต่างๆไว้ มาบริเวณในสวนลำไยที่ลุงวัตรก็ปลูกไม้ หลายๆอย่าง ไว้ในสวน จะหันว่าลุงวัตรจะกำลังจะแซม นี่เป็นไม้ลำไยป่าที่วัดปลูกไว้ได้ประมาณสองปี ลำไยป่าก็มี ไม้ยางนาก็มีหรือไม้เหียง หรือหลายๆอย่างในประเภทตระกูลยาง ต้นห้าหรือต้นว่าลุงวัตรก็ปลูกไว้ ภายในบริเวณสวนลำไยของลุงวัตร วันนี้ก็จะปามันห่อ เห็ดโคน ที่วัดเพาะไว้ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ เริ่มได้กินกันละ ออกมา นี่กำลัง กำลังออก ตุ่มๆ เป็นเห็ดโคน ออกปืนต้นลำไย เพราะว่าลุงวัตรใส่เห็ด เกี้ยเห็ดโคนไว้ลำไยทุกต้นๆของลุงวัตร ลุงวัตรใส่เห็ดไว้หมด ปีนี้ก็เริ่มออกมาให้ได้กินกัน การเพาะ เห็ด ในสวนลำไยหรือว่าแซมในสวนลำไย ปลูกไม้แซมในสวนลำไยหรือว่าจะบักทำการ ฆ่าหญ้าหรือว่าจะยาฆ่าแมลง หรือว่าจะพยายามตัดหญ้าเราจะต้องตัดหญ้า ให้มันโล่งเตียนแล้วก็ ในการควบคุมวัชพืชหรือหญ้า ถ้าเราใช้สารเคมี ในสวนของเราเห็ดของเราก็จะบ่ออก เพราะว่าเห็ดต่างๆมันจะกลัวสารเคมีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสารเคมีพวกยายาฆ่าหญ้า หรือยากันเชื้อราต่างๆที่เขาพ่นในสวนของเรา จะเห็นว่า เห็ดโคนเริ่มออกแล้ว นี่เป็นจีเห็ดโคน กำลังตุ่มๆอยู่ ก็พอให้ได้กินกัน ในการเพาะเห็ดต่างๆก็คล้ายๆเหมือนกันเพราะว่าจะอิงการ เพาะแบบธรรมชาติ คือการใจ เห็ด มาเพาะมาลงโดยตรง เชี่ยเห็ดสดๆ ซึ่งปีนี้ลำไยของลุงวัดก็ติด ผลผลิตอยู่พอได้เก็บขายอยู่ สักเล็กสักน้อยแต่ สีผิวหรือว่า อย่างต่างๆคงจะบ่บ่งามต่อใด เพราะว่าลุงวัดบ่ได้พ่นยาแม้แต่ครั้งเดียว ยาลำไยของลุงวัด คือปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อสุขภาพ และก็การ บริโภคที่ดี เขาจะบ่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเพราะว่าจะบ่ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ก็จะเริ่ม เก็บเกี่ยวผลผลิตละ แต่ก็มีการเสียหาย เกิดขึ้นเพราะว่า ร่วงหล่นแมง แมลงต่างๆจะเจาะกิน ทำให้ลำไยร่วงหล่น ร่วงหล่นเป็นจำนวนนัก การทำลำไยช่วงก่อนๆเป็นสิบสิบกว่าปีที่ผ่านมานึกว่าก็ทำมาเหมือนกัน ยักเพราะว่าเขาใจยาฆ่าแมลงหรือสารเคมี มันก็ทำให้สุขภาพเราบ่ค่อย ดีเท่าใด และเห็นอย่างหนึ่งก็มีสารตกค้าง ในดิน สี่ห้าปีมาหลังมานี่ลุงวัดก็เลย ทำเกษตรอินทรีย์ เลยบ่ทำเลยกับเกี่ยวกับยาฆ่าแมลง แต่ก็ต้องทนดู ลำไยร่วงหล่น เป็นธรรมดา เราต้องทำใจได้เพราะว่า สุขภาพ ของเราต้องมาก่อน จะหันว่า ลำไยของเราหล่นลงปื้นดิน ขนาด ต้นนี้กำลัง เพิ่งออกเห็ด ออกมาสองสาม อันนี้เป็นเห็ดโคนใหญ่ ดอกใหญ่ ซึ่งปกติแล้วเห็ดโคนชนิดนี้ มันจะออกเป็นกลุ่ม แต่วันนี้ต้นนี้ออกอยู่ออกอยู่ต้นเดียวอยู่เพราะว่าเทียบมันใจขนาดไหน นึกว่าจะเทียบฝ่ามือให้ลุงวัดให้ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือของลุงวัด นี่คือเห็ดโคน หลวง ถ้าภาคเหนือคือห้องเห็ดโคนหลวงเห็ดโคน ดอกใหญ่ เพราะลุงวัดเพิ่งลงเชื่อเห็ดไปปีที่แล้ว มันก็เลยออก บางต้นก็ออกต้นเว้นต้น แต่ก็ออกเกือบ เกือบทุกต้นแต่จะบอกให้พร้อมบ่พร้อมกันสักเท่าใด คือต้นไหนมีอุณหภูมิที่ พร้อมก่อนก็จะออกก่อน คือการเฮ็ดที่การเพาะเห็ดหรือเห็ดจะออกหรือปากหรือ ออกก็ว่าบ่ออก ก็เรื่องมีการปัจจัยหลายอย่าง คือหนึ่งพื้นที่ของเรา สองอุณหภูมิ จะร้อนจะเย็น จะหนาว อันนี้ต้นยาง ของลุงวัดปลูกไว้ สองปีสามปี ลุงวัดลงเชี่ยเห็ดไป วันก่อน ไม่ใช่ว่าเราลงเชี่ยเห็ดไปเราจะต้องได้เห็ดออกมา ทุก ทุก ที่ที่เราเพาะ มันก็คือแล้วแต่ปัจจัยแวดล้อมกำหนึ่ง อันนี้มายางนาที่ลุงวัดลงปีนี้ เพิ่งลงไปสดๆร้อนๆประมาณร้อยกว่าต้น ในสวนของลุงวัด ลุงวัดจะปลูกแซมไว้ ในสวนลำไย การเพาะกล้ายางหรือว่าการเก็บหน่วยยางต่างๆเดี๋ยววันหลังลุงวัดจะ ปาไปเพาะกำหนึ่ง นี่คือ เป็นยาง คงลงไป ใหม่ๆ มียางนา มีไม้ลำไยป่า มีต้นห้า หรือต้นว่า วัด ปลูกแซมไว้ ก็วิธีการหรือว่าการลงเชี่ยงเห็ดอย่างใดก็ติดตามในช่องของลุงวัด ลุงวัดจะทำให้ดู ในการขั้นตอนในการเพาะ ต้นนี้ก็ออก ออกหลายอยู่ พอได้เก็บกิน เป็นเห็ดโคน เนี่ยเจ้าเห็ดดิลงดินแล้ว มันก็จะออกตลอดไปถ้าตราบใดที่เราบ่ มีการพ่นยาฆ่าแมลง หรือว่าพ่นยาฆ่าหญ้า เห็ดก็จะออกให้เราได้กินตลอด ตูมก็มีอยู่ ในวันนี้เดี๋ยวลุงวัดจะ ขออนุญาตเก็บ เก็บก่อน เพราะว่า เห็ดออกมาแล้ว อันนี้คืออ่อนๆอยู่ พอเก็บได้อยู่ เราก็จะเก็บไป ไว้แกงกินหรือว่าไว้ผัด อันนี้มีในดินอยู่ก็มี คือมันยังยังยังบ่โผล่บ่โผล่พ้น พ้นดินเตี่ย อยู่ในดิน เห็ดโคนก็คือเป็นเห็ด ชนิดหนึ่งที่นิยมบริโภคกัน ใน นักบริโภคเห็ด เราต้องดูดีๆว่าเห็ดโคนมันมีลักษณะอย่างไรคือ มันจะออกมา ลักษณะของเห็ดโคนคือจะเหนียว ก้านดอกเนี่ยจะยาวกว่าใบ ก้านดอกก้าน จะยาว แล้วก็มีลักษณะเหนียว ซึ่งปีไหนๆก็มีคน ที่บริโภคเห็ด พิษเข้าไป ต้องได้เข้าโรงพยาบาลกันปีไหนก็นักอยู่ ถึงขั้นถึงเสียชีวิตก็ยังมี เพราะฉะนั้นการเลือกบริโภคเห็ด ต้องรู้จักเห็ดแท้ๆ ต้องรู้จักเห็ดจริงๆถึงจะกินได้ เห็ดโคน ก้านจะยาว และจะมีความเหนียวเป็นพิเศษ นี่กำลังตูมอยู่ สี่ห้า อืมตูม เราจะใช้ จะใช้ขุด จะใช้เสียมขุดหรือจะใช้ อย่างขุดก่อนก็ได้เพราะว่า ก้านใบของมันจะลึก หรือว่าตีนตั้งเหนือห้องตีน ตีนเห็ด ของเห็ดโคนจะลึก ยาวลงไป ในดิน ถ้าเราถอนลงมามันจะขาดตรงบริเวณตรงนี้ ส่วน นี่ของมันก็คือจะลำจะกรอบ อาจจะลำกว่าช่วงเป็นใบนี่ บางคนก็ชอบต้องการตรง ตรงก้านใบหรือว่าตีนของมัน เพราะเราต้องขุด มันจะยาวลงไป ยังมีหมอโพดินมาเห็นนี่เห็น นี่อันนึง นี่ว่าจะขุดออก เดี๋ยวจะปาไปเก็บ ดอกใหญ่ๆ ที่เขาถ่ายตะกี้ที่เขาผ่านมา อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่นี่หากออกจะเลิกเหมือนกัน ดอกใหญ่ ในขนาดมันจะถอนได้ก่อนเดี๋ยวรู้ว่าจะลองถอนดู โอ้ถอนได้ เขาจะหันว่า มีแมลงอย่างมาเริ่มมา กินเห็ดละเพราะว่าเห็ด นี่เป็นเห็ดที่กินได้ เพราะมีแมงมีอย่างมากินเห็ดตัว บริโภคได้ ปลอดภัย ใส่นี่บ่เคยได้ใส่ถังของวัดบ่เคยได้ เต็ม เดี๋ยวก่อยๆใส่เนาะ ก่อยใส่ อันนี้เราก็จะเอาเหี่ย มันกำลังตุ่ม อืม กึ๊บ นี่กำลังงามเลย เห็ดกำลังงาม ถึงถ้ามันได้ช่วงอย่างนี้หมด ก็จะทำให้ความหวานหรือความกรอบของมันมีนัก ก็ที่มันทำให้มันบาน เออเราจะใส่ไปก่อนใส่ถังไปก่อน อ่าทีนี้ตุ่มๆ ที่เรามาดูตะกี้นะนี่จะเก็บก่อน นี่ตุ่มมัน นี่หมกขนาดพอดี เออเราจะใส่ในถังของวัดก่อน อันนี้เอาถังมา โอ้ตัวนี้ ออกมาได้ คือหากยังบ่ขาด ตีนยังบ่ขาด มันก็จะมีดินติดมาด้วย เดี๋ยวเขาก็ไปล่างกัน มันยังบักขาดอยู่กันเนาะ หน้าที่บางแห่งมันก็จะใจเสียม ในการขุด โอ้นี่ยังน้อยอยู่ จะหันว่ากำลังจะโผล่ดินออกมาก็ยังมีอยู่ นี่เขาก็จะเอาไว้ก่อน ตีมันยังน้อยอยู่ไว้วันวันผูก หรือว่าให้มันใหญ่กว่านี้เราถึงจะมา มาเอามันคือตำนี้คงจะแม่นหมด น้อย นี่คือน้อยอยู่ ตัวนี้น้อย นี่ก็ยังน้อยที่แตกตรงบริเวณดินแตกนี่ก็คงจะแม่นอยู่ ดินแตกนี่คงจะแม่นอยู่แต่วันพรุ่งนี้มันจะออกวันพรุ่งนี้บ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาพร้อมกันเพราะว่าดินแต่มันดินมันแตกแล้ว เพราะว่าดินร่วงดินแตกแล้ว คงจะอยู่ในเนี่ย อ่าแม่นแล้วเนี่ย แตกดินออกมา แตก แตกออกมาคือ เป็นเห็ด เราจะว่ามันเป็นเห็ดน้อยๆ ที่มันแตกออกมา นี่ก็เหมือนกัน คงจะแม่นอยู่ นี่มันน้อยลำไป มันยังเล็ก น้อยลำไปอยู่ เขาจะมาเอามันเตี่ย เพราะว่าไอ้จีนี้ยังน้อย จีนี้ก็น้อยอยู่ จะปล่อยมันไว้ก่อน ก็ได้อยู่ พอกินอยู่ ในทางของลุงวัดลุงวัดเก็บมาละ พร้อมในดอกใหญ่ หนึ่งดอก เข้าปากถังเก็บมาได้ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมจัดนักที่ติดตามลุงวัด ก็ได้ ได้เห็นก็ดีก็ขอกดติดตามให้ลุงวัดกดแชร์ กดติดตามให้ลุงวัดตัว ลุงวัดจะได้มีกำลังใจในการทำ คลิป ออกมาสู่ ให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันเนี่ย ก็ลุงวัตรเพิ่งทำ คลิปวิดีโออาจจะมีการ ที่ว่ายังบ่ ดี ต่อใด อาจจะมีการภาพสั่นไหวดูแล้วเวียนหัวพ่อง ก็ต้องขอกราบอภัยมาใน โอกาสนี้ตัวเพราะว่าลุงวัตร บ่ได้มีเทคนิคอย่างการถ่ายอย่างที่นัก ต่อใด แต่ลุงวัตรก็จะพยายามทำให้มันดีๆต่อไป ในวิดีโอ ต่อไปลุงวัตรก็พยายามทำให้มันดีที่สุด ก็อย่าลืมกดติดตามลุงวัตร วันนี้ ลาไปก่อนครับ